อี พี สอง วิธีซ่อมลำโพงรถยนต์กรณีแม่เหล็กหลุดนะเพื่อนๆนะ มันจะมีสอง อี พี เพราะว่ามันมีความยาวนะเพื่อนๆนะกรณีนี้เราใส่เข้าไปแล้วมีขั้นตอนมีวิธีการเพื่อนๆลองเข้าไปดูจาก อี พี หนึ่ง มา อี พี สอง จะเข้าใจกระบวนการวิธีทำจนจบนะเพื่อนๆนะ มาต่อกันนะเพื่อนๆ แม่เหล็กเราก็ไปทำความสะอาดเรียบร้อยนะกาวพวกนี้เราก็ ใช้ คัตเตอร์เซาะแซะเซาะออกหมดแล้วขูดออกหมดนะเพื่อนๆนะแล้วก็ส่วน ส่วนตัวนี้ก็ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ต่อไปก็คือนี่เราได้ ตัวนี้มาเนี่ยตัวนี้เป็นแผ่นไอ ชิ้นส่วนของท่อ พี วี ซี นะเพื่อนๆนะเอามาตัดเอาหรืออะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติก ตัวนี้ หนาประมาณ สองเกือบสามมิลเนี่ยแต่พลาสติกตัวนี้ แต่ถ้าใส่สองอันมัน ก็จะห้ามิลมันหนาเกินไปก็เลยเอา เอาไม้ไอไอเนี่ยตัวนี้เป็น ตัว ไม้ที่ใส่หลอด แอล อี ดี ที่ใส่ในเครื่องทีวีนะ ก็มา ตัดให้มันเท่ากัน แล้วก็ กะแล้วว่าจะเอาตัวนี้ใส่ นะหรือเอาอะไรก็ได้ให้มันเหมาะสม สองตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่มิลนะเพื่อน วิธีทำเอามาประกบใส่กันอย่างนี้ เอาเทปติดใส่กันอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าเป็นสองสองอันอย่างนี้จะหนาเกินไปนะเพื่อนๆนะ ประมาณห้ามิลเนี่ยมันจะลงไม่ได้นะคือเราจะทำให้ ให้แกนตัวนี้ กับ เนี่ยให้มันอยู่ศูนย์กลางกันถ้าเราใส่เข้าไปถ้าไม่มีอะไรรองมันก็ดูดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันก็จะไม่ได้ศูนย์นะครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับวิธีทำก็สอดลงไป เอาฝั่งเอาฝั่งที่ไม่ติดผ้าเทปนะสอดลงไปเราติดผ้าเทปไว้ไม่ให้มันกระจายออกจากกัน เพื่อในการบริหารจัดการง่าย นะเพื่อนๆแล้วก็ หลักการไม่ค่อยตายตัวหรอกนะเพื่อนๆนะ ทำไมไม่ว่าไม่ตายตัวก็คืออย่าง ตัวที่เราจะเอามาลองเราอาจจะเป็นไม้หรือเป็นอะไรก็ได้ไม้ก็ต้องมาเหลานี่ ติดกันมันกระจายออกจากกันเวลาเราเอา โครงเหล็กตัวนี้มาประกบลงไป นี่นะเพื่อนๆ ก็คือ ไอแผ่นท่อ พี วี ซี ตัวนี้กับไอตัวรองเนี่ย เวลาเราเอา โครงลำโพงลงไปเนี่ยให้มัน ไม่ให้มันบีบเข้าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆที่ทำอย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็อาจจะทำยากอ่ะมาดูกันนะเพื่อนๆนะ มาดูกันเอานี้ลองสักหน่อยเผื่อมันวิ่งลงปึ๊ดแรงๆมันจะไม่ได้กระแทก นี่นะเพื่อนๆนะ นี่เอานี้มาใส่นะเพื่อนๆนะ นะอย่างนี้นะนี่นะ ใส่ลงไปตรงรูนี้นะเพื่อนๆนะ เอา ทำคนเดียวนะเพื่อนๆนะ จึ๊กนั่นเห็นไหมมันดึงเลย ปั๊บเอาตัวรองออกก็ค่อยบังคับลงไม่รู้จะลง หรือเปล่า ต้องดูก่อน น่าจะลงนะเพื่อนๆนะโอเค คือหลักๆก็คือรูตรงเนี้ยกับรูฝั่งเนี้ยกับรูฝั่งเนี้ยมันเท่ากันนะเพื่อนๆนะ อันนี้เราแต่งอุปกรณ์ได้ดีมันก็เลยทำอย่างนี้ได้นะ ต้องให้รูมันเท่ากัน มันถึงจะไม่เบียดเวลาตั้งศูนย์ก็ตั้งง่ายนี่เราทำเหมือนโรงงานทำมาเลยความมาตรฐาน แล้วก็เอาไปติดกาวนะเพื่อนๆนะ กาวก็กาวที่ผมใช้คือคือกาวตาช้างทั่วไปนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามัน มันกระชับดีนะจุดนี้ มันติดได้ก็เคยทำมาหลายตัว กระชับก็คือมันสนิทกันดีมันก็เลยใช้กาวประเภทนี้ติดได้ มันไม่มีช่วงห่างนะเพื่อนๆ นะเพื่อนๆกาวที่ใช้ก็ตระกูลกาวตาช้างละบีบแล้วเร็วๆนะครับ บีบเข้าไปเลยครับช่วงรอยต่อระหว่างโครงเหล็กกับแม่เหล็กโครงเหล็กก็คือตัวนี้ที่เราจับประกบกันเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะ อ้าว บีบลงไปเลยมันจะไหลดีนะกาวพวกนี้ต้องตากแดดให้มันนานๆหน่อยนะ ให้มันแห้งหมดเลย หมุนไปรอบๆนะเพื่อนๆนะหมุนไปรอบๆก็บีบไป บีบไป กาวพวกนี้ก็เคยติดก็โอเคไม่เคยมีปัญหา ไปรอบๆ ปั๊บพอรอบแล้วเราก็วางลงอย่างนี้ นะเพื่อนๆนะแล้วก็ไปตากแดด พอเราไปตากแดดแล้วสองชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ เราก็จะเอาอันนี้ออกนี่นี่ อันนี้คือเราตัดมาจากท่อ พี วี ซี นะเพื่อนๆเพราะมันเป็นพลาสติก ความกว้างก็ประมาณหัวแม่มือนี่แหละนะ แล้วก็โยกโยกออกทั้งสามด้านนะเพื่อนๆนะ แล้วก็โยกออกแล้วไปทำความสะอาดอีกรอบนะเพื่อนๆเป่าฝุ่นเศษอะไรที่อยู่ข้างล่างเผื่อมันมี มาเพื่อนๆโยกขึ้นทั้งสามด้าน มาแล้วก็ไปทำความสะอาด เป่าฝุ่น เป่าฝุ่นมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เอามาเสียบดู มามาใส่ลองดูแล้วก็เวลาจะใส่เราต้องให้มันถูกข้างนะครับต้องเล็งไว้ดีๆถ้าติดกาวไปแล้วมันจะเอาคืนไม่ได้ ปั๊บเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ ไอ้พลาสติกรองหรือฟิล์มก็ได้นะครับฟิล์มก็คือเป็นตัวตั้งศูนย์นะครับเพื่อนๆ ตัวตั้งศูนย์ เราต้องสอดฟิล์มรอบนะครับ มันจะมีขั้นตอนมันอยู่การทำอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูตามขั้นตามตอนนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะติดกาวให้เราเลงรูก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมเลงแล้วนะ มาร์กไว้เลงไว้เพื่อ ใจมันถูกข้างอย่างตรงนี้ เวลาเราใส่เข้าไปเราเนี่ยหนวดกุ้งตรงนี้ก็ต้องมาบัดกรีใส่ตรงนี้ถ้ามันอยู่คุ้ยๆกันอย่างนี้ก็บัดกรีไม่ได้นะครับถ้าตรงนี้ตรงฝั่งนี้ก็ต้องตรงด้วยแต่ตรงนี้เลงแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือติดกาวนะเพื่อนๆนะต้องติดสักหน่อย ติดกาวเราเราติดชั้นชั้นนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ ใช้กาวยางก็ได้เพราะว่ามันจะมีขอบดำทับที่อยู่ใต้สไปเดอร์นี่อยู่บนสไปเดอร์อ่ะโทษทีเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้มันจะทับลงไป เนี่ย มันมีขอบทับแล้วขันน็อตทับอยู่แต่เราก็จะติด ติดกาวตัวนี้นะขั้นตอนต่อไปอ่ามาดูกัน วิธีการก็เหมือนเคยนะเพื่อนๆเอากาวยางนะติด มาเทใส่ มาเทใส่ถุงยางพลาสติกปัดเป็นทรงนี้นะเพื่อนๆปาดแล้วก็ติด รอบๆเลยนะครับรอบๆตรงนี้เลย นี่นี่นี่ ไม่ต้องหนามากก็ได้เพราะว่ามันขันน็อตทับอยู่ นะเพื่อนๆนะ ปึ๊ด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  กาว ตัว ขอบบนนี่ตรงขอบฟองน้ำนี่ขอบยางนี่ ติดที่หลังนะครับเพื่อนๆเพราะว่าต้องขันน็อตก่อนแล้วค่อยใส่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆพอเราขันน็อตเสร็จแล้วค่อยค่อยติดขอบข้างบน แล้วก็ เอาตรงนี้ใส่จุดเรา mark เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะจุดเรา mark เรียบร้อย ก็คือนี่เห็นไหมนี่ ก็ให้มันตรงกับ ที่ขีดไว้นะเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมทุกอย่างก็จะตรงถ้าตรงนี้ตรงตรงคือตรงนี้ เรา mark ก่อนหน้านี้แล้ว อ่าเห็นไหมเพื่อนๆ ทีนี้เอา ฟิล์มสอดหรือพลาสติกแข็งสอด กาวรอบนี้ติดที่หลังนะครับเพื่อนๆ ต่อไปขันน็อต ขันน็อตที่อยู่ข้างล่าง ขันน็อตในที่นี้ก็คือนี่พลาสติกตัวนี้ที่มันประกบสไปเดอร์นี่ มันจะมีรูมีรูอยู่นี่ ให้เราใส่ให้มันตรงรูแล้วก็ขันเข้าไปนะเพื่อนๆนะ ข้ามเป็นหนึ่งขั้นตอนนะเพื่อนๆสอดฟิล์มก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเวลาเราขยับสไปเดอร์ที่ยังไม่ขันน็อตเนี่ย มันจะเคลื่อนเคลื่อนแล้วก็เข้าที่ได้อยู่แต่มันจะทำยากนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยว ทำการสอดฟิล์ม ตัวนี้คือตัวตั้งศูนย์นะครับให้มันตรงนะครับเพื่อนๆ ตั้งต่ำตั้งสูงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาตั้งมาแล้วเพราะว่าสไปเดอร์ ไม่ได้เสียทรงนะสไปเดอร์อยู่ทรงเดิม นะ ก็คืออยู่ระดับเดิมเราไม่ต้องถามเรื่องตั้งศูนย์ตั้งสูงตั้งต่ำ พูดแต่เรื่องตั้งศูนย์ให้มันเข้าที่ก็คือสอดฟิล์มหรือพลาสติกแข็งสอดเข้าไปมันจะบังคับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆ มันจะไม่เบียดนะครับมันจะไม่เบียดไม่บี้ สอดไปรอบๆนะครับถ้ามันหลวมก็สอดสองสอดสามถ้ามันสอดมันได้ถึงสาม สามชั้นนะ สอดไปให้แน่นที่สุดนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราจะขันน็อตเราต้อง จับขอบตัวนี้ดันขึ้นมานี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเพื่อจะเห็นที่ขันน็อตอย่างเงี้ย มันจะตัวนี้จะไม่ได้เคลื่อนมันจะไม่ได้ทำยากนะเพื่อนๆนะ วิธีการเลงรูให้ตรงนะเพื่อนๆขันน็อตเอาขอบ เอาขอบพลาสติกทับสไปเดอร์นี่ นี่เห็นไหมเราจะเห็นรูอยู่ตรงนี้ เห็นรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วรูข้างล่างก็ตรงเป็นเดือยตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆเราก็ขยับมาตรงถ้าตรงรูเดียวก็ตรงหมดนะครับ นั่นเห็นไหม ตรงแล้วพอเรารู้แล้วว่ารูนี้ตรง เราก็จับประกบลงดีๆแล้วก็ขันน็อตสิครับเพื่อนๆพอมันตรงแล้วเราก็เอาน็อตมาใส่นะเพื่อนๆนะ ใส่แล้วก็ค่อยๆขันไปทีละตัวทีละตัวนะเพื่อนๆนะ พอเราขันน็อตหมดทุกตัวแล้วนะครับขันน็อตทับ ขอบ พลาสติกกลมที่ทับสไปเดอร์นี่ เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะเพื่อนๆนะ ติดกาว ก่อนจะติดกาวก็ต้อง กาวชนิดไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันใช้กาวคนละชนิดนะครับกับติดสไปเดอร์ เอาเทปใสมาปิดรูก่อนนะเวลาเราติดกาวแล้วมันจะไม่เปื้อน มันจะไม่เปื้อนมือเปื้อนอะไรตรงรูเนี่ยทุกรูนะเพื่อนๆนะ ติดแปะไว้เฉยๆกันมันไหลลงนะเพื่อนๆทุกรูทุกรู ติด เอาเทปใสติดกัน กาวรั่วลงรูเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะต่อไปก็ติดกาว ตรงขอบ ผ้ากระดาษลำโพงกลวยลำโพงนี่นะเราจะใช้กาวยางเหมือนเราติดสไปเดอร์ไม่ได้นะครับกาวยางมันจะทำให้ขอบ ขอบมันจะบิดเลยนะเพราะว่า มันมีส่วนผสมของทินเนอร์เพราะทินเนอร์ถูกพลาสติกถูกยางพวกนี้ มันจะบิดมันจะควบคุมยากแล้วก็ไม่ทนเอาไม่อยู่เราที่ใช้คือกาว เอ บี นะเพื่อนๆนะ วิธีทำมาดูกันนะครับ วิธีทำก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆเราจะใช้กาว เอ บี ฝาเขียวกับฝาดำ ตัดถุงยางพลาสติกออกมาทรงนี้ ผสมลงนี่เพื่อการควบคุมกาวไปใน จุดที่เราต้องการได้ง่ายนะครับเพื่อนๆเอาบีบเข้าไปเลยบีบฝาเขียวเข้าไป ปื๊ด ถ้าเป็นไปได้ให้มันจบรอบเดียวจะดีนะครับเพื่อนๆฝาเขียวแล้วก็ฝาดำฝาเขียวหมดแล้วก็ฝาดำบีบเข้าไป ผสมให้เร็วนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันแห้งก่อน ถ้าทำรอบเดียวจบได้มันจะดีเพราะว่าถ้ากาวมันติดแล้วเวลาเรา จะติดอีกรอบสองตรงรอยต่อมันจะทำยาก นะเพื่อนๆนะผสมให้เร็วเพราะว่ามันใช้เวลาติด ใช้เวลาติดใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันกว่าจะรอบนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ผสมสิครับทีเนี้ย ผสม ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอบไม่รอบนะ ต้องดูก่อนผสม ตามเดิมแหละครับ พอผสมได้ที่แล้วอ่าเพื่อนๆนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะมารวบใส่กันแล้วก็จับอย่างนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็ตัดตรงปลาย ตัดตรงปลายตรงนี้นะแล้วก็บีบกาวไปเรื่อยๆจนรอบนะเพื่อนๆนะ จึ๊ด นี่ บีบใส่เลยนี่นี่นี่เห็นไหมเพื่อนๆบีบไปเรื่อยๆจน พอบีบกาวใส่รอบแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็เก็บงาน เอามือประกบแล้วก็รีดรีดรีดไป นะรีดรีดไปให้รอบรอบรอบอย่างนี้นะครับดันตัวนี้ลงไปหน่อย พอไม่ดันหน้ามันลงไปหน่อยไม่ต้องกลัวมันมันจะ คืนรูปนะครับมันกลับคืนรูปเหมือนเดิมดันเพื่อว่าจะให้มันหน้าสัมผัสกับ ขอบกับ ขอบเหล็กกับขอบ ยางเนี่ยจะได้สัมผัสกันมากขึ้น แล้วก็เอาขอบยางเนี่ยที่มันมากับ ลำโพงเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะเพื่อนนะเผื่อว่ามันจะได้ช่วยดันขอบให้ด้วย นี่อย่างนี้ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วเก็บงานเก็บขอบดีๆเพื่อนให้มันตรงรูนะเพื่อนๆนะ รูตรงรูถ้าตรงรูเดียวก็ตรงหมดนะตรงนี้มันจะเป็น ไอตัวประกบทำให้ขอบมัน ติดกับไอขอบเหล็กดีนะเพื่อนๆนะ อ่าเดี๋ยวต้องรอให้มันแห้งซะก่อนสักครู่นะเพื่อนๆนะ ในขณะที่รอ กาวแห้งแล้วก็มาบัดกรีขั้วลำโพงรอนะเพื่อนๆนะ ทั้งสี่เส้นเลยฝั่งละสองเส้น บัดกรีเข้าไปให้มันเรียบร้อย แล้วก็ใช้มิเตอร์วัดดูด้วย มาบัดกรีฝั่งนี้ต่อนะเพื่อนๆนะ สองฝั่งเลยบัดกรีเสร็จแล้วก็มิเตอร์มาวัดด้วยว่ามันขาดไหม ก่อนหน้านี้ไม่ขาดแต่เราก็วัดเพื่อความมั่นใจว่ามันขาดไหม อ่าขั้นตอนสุดท้ายก็ดึง พิมพ์ที่สอด ขึ้นนะครับเพื่อนๆขึ้นมาเราก็วัดเราวัดแล้ว เราวัดแล้วรู้แล้วว่าไม่ขาดทั้งขั้ว ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้อีกฝั่งตรงข้ามไม่ขาดแล้วก็ ปิดฝา ปิดฝานี่เป็นขั้นตอนไม่ยากนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องดูว่าถ้าแบบนี้ใช้กาว ยางก็น่าจะเอาอยู่นะใช้หนาๆหน่อยนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ใช้ กาวยางก็ใช้อีพ็อกซี่แต่มันจะควบคุมยากหน่อยนะเวลาระบีบมันจะเหนียวนะเพื่อนๆนะขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็จัดเลยเพราะ